ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องออกฟอร์ดนะคะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องออกฟอร์ดด้วยนะคะ ขบวนที่ 4 นะคะ เป็นขบวนหมอลำฟูฟ้า ซึ่งเป็นการนำเสนอนะคะ ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสาน สะท้อนเอกลักษณ์ด้านดนตรีและ นานค่ะ
ใช่แล้วครับขบวนนี้ครับสีสันสวยงามมากบ้านเฮาเอิญหมอลำหมอลำโมติ
หมอลำมูหมอลำมูเพิ่นแต่งตัวงามเด้หมอลำมู
อ๋อ สวยนะครับ
ใช่แล้วเหมือนที่น้องออกฟอร์ดได้บอกไปนะคะ ว่าเรามีหมอลำหลายประเภทนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ น้องๆที่เป็นถือว่าเป็นเยาวชนนะคะ ที่ ให้กำลังใจปรบมือดัง ๆ ให้กับขบวนที่ 4 ค่ะ ขบวน หมอลำฟูฟ้านะคะ
สง่างามทุกท่านเลยนะครับผม ในขบวนที่ 4 ครับ
ขบวนนะคะที่ สื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตอีสานโอเคแม่ใหญ่สอนนะคะ เดี๋ยวเรามีพิธีกรรับเชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญพิธีกรรับเชิญของเราค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวด้วย
รับนะคะ มา สืบสารคาม นำทีมค่ะพี่น้องนี่คือ พี่น้องคุ้มโอเคไม่ใช่สอนจากอำเภอกระนวน ที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของอีสานบ้านเฮาเอาพี่น้องสิได้รับชมเมื่อนี้เกือบ100ชีวิตค่ะเดินทางจากอำเภอกระนวน80กว่ากิโล ปัดมีมาโซ่พีโซ่นอง และก็นับโดยขบวนคุณโอเคไม่ใช่สอนนะคะ นี่คือ ขบวนต้น นะคะแต่งกาย ด้วยการแต่งกายนะคะทั้งอีสานบ้านเฮาและตามมาครับพี่น้องเสียงประมือดังๆต้อนรับขบวนฟ้อนรำนะคะ ป้าดเมตตาผู้สวยสวยงามๆนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮากับพี่น้องซอยกันอนุรักษ์สืบสานเด้อนี่ละเพื่อนว่าเกิดอยู่ไสกับบ่มวนคือเกิดอยู่ขอนแก่นมา เด้อนี่คือขบวนฟ้อนรำค่ะจากพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเยาวชน คุ้มโอเคไม่ใช่สอนอำเภอกระนวน จังหวัด พี่น้องซอยกันอนุรักษ์สืบสานเมื่อนี้เช่ากระนวนนำมาสู่เบิงผู้ใดอยากฟ้อนกับฟ้อนน้ำกันเด้อ มื่อนี้กระนวนบอกกลับง่ายได้อค่ะฟ้อนอ้อมเมืองได้อค่ะมื่อนี้ บ่ได้แห่ไปแต่ศาลากลางเปิดแล้วแล้วที่ฟ้อนต่อค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นอันลูกสาวลาค่ะ ลูกสาวลาไม่ได้สอนนะคะพูดนะลีลาทาฟอนทาลำเอาเน็กลงลูกลาฟอนโซ่ ให้ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติได้รับชมรับเบิง ปีนี้เขาดีครับพี่น้องนั่งล่ำกับมิตรผู้เสียตึงๆนี่ขึ้นซื้ วงโปงล่างครับพี่น้องขึ้นซื่อเรื่องการแสดงศิลปะวัฒนธรรมขึ้นซื่อเรื่องดนตรีพื้นบ้านไปแข่งใสกระเดถ้วยพระราชทานตอนนี้ถ้วยพระราชทานที่ได้เฮ็ดห้องเก็บแล้วที่อำเภอกระนวนหลายครับพี่น้อง นี่คือความสามารถของลูกของหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวกระนวนขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะแล้วจากขบวนแล้วไปเบิ้งคู่โบเก้แม่ยายสอนอยู่ตลอด12มือบริเวณศาลากลางเด้อค่ะเด้อเสียงประมือขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ถัดมาครับขบวนที่ 6
ซอยเอวเพิ่น สำหรับขบวนที่ 6 นะคะ เป็นขบวนหุ่นเชียงยืนนะคะจัดโดยเทศบาลตำบลบ้านค้อค่ะ เป็นการรังสรรค์ผลงานจากภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ถ่ายทอด ไปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหล่อหรือสวยนะคะ
โอ้โห นี่
อันนี้เป็น
เอกลักษณ์ของนะครับของชุมชนของพวกเราครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นภูมิปัญญาของชาวจังหวัดขอนแก่นของเราค่ะ
โอ้โห หุ่นตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วมาพร้อมกับวงนะครับ โอ้โห เรียกว่าวงกลองยาวที่ส่งต่อให้นะครับ หุ่นเนี่ยสามารถที่จะกระโดดโลดเต้นได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ วงกองยาวของวงนี้ไม่ธรรมดานะคะ ที่ว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามีผู้สาวนำมีผู้สาวนำ
ปาโท
ผู้สาวตีกลองในระดับว่าเป็นธรรมดาเด้
ต้องส่งกำลังใจให้กับขบวนสุดท้ายขบวนที่ 6 ขบวนหุ่นเสียงยืนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนหุ่นเชียงยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปาติโท
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
อ่ะอ่ะ
ส่งท้ายด้วยขบวนจากขบวนหุ่นเชียงยืนนะคะ
จ้า
ถือว่าทุกขบวนค่ะท่านสนวรวุฒิคะเป็น
ครับผม
ขบวนสืบสานศิลปะอันดีงามของชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ และยังเผยแพร่อัตลักษณ์ท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
ใช่ครับขบวนปิดท้ายนี้ครับขบวนกองยาวส่งกำลังใจด้วยเสียงปรบมือดัง
ค่ะส่งท้ายขบวน สุดท้ายก็คงจะต้องกราบขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับ จากนั้นจะเป็นชุดของ ขบวนเจ้าเมืองขอนแก่นครับ การแต่งกายให้เห็นในอดีตว่าเมืองขอนแก่นนี้เจ้าเมืองแต่งกายอย่างไรผ่านการศึกษาและวิจัยโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เห็นได้จากขบวนเจ้าเมืองขบวนเจ้านายต่างๆนะครับ ส่วนด้านบนเวทีนี้ก็เป็นการแต่งกายที่ แก่ชาติไว้นะครับ การแต่งกายที่นำผ้าไหมมาประยุกต์นะครับ ให้เป็นการแต่งกายที่เผยแพร่สู่ทั่วโลกนะครับ ขบวนเจ้าเมืองครับ ท้าวเพียเมืองแทน พร้อมด้วยพระมเหสีครับ และเหล่า ไหมเมืองทุกท่านครับ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับไหมเมืองครับทุกท่านครับ นำโดยนายกสมาคมผ้าไทย ท่านครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับ สมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นวันนี้ ยินดีเหลือเกินครับที่อยากจะนำเสนอคุณค่าของผ้าไหมเมืองขอนแก่นครับทุกท่านครับ พร้อมด้วยนะครับ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนำโดยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น และคณะคุณครูบุคลากรโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นจะเป็นวัยใดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงผ้าไหมนี้ล้วนแล้วแต่มีความงดงามครับ หลากหลายดีไซน์ หลากหลายการออกแบบ หลากหลายสีสันนะครับ เอกลักษณ์ของเราชาวจังหวัดขอนแก่น ผ้าไหมไม่ใช่แค่การนำใส่เป็นผ้าถุงอย่าง ได้นำผ้าไหมมาประยุกต์เป็นการแต่งกายหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ในหลากหลายโอกาสครับ สมกับนะครับขอนแก่นเป็นเมืองแห่งผ้าไหมนะครับ ซึ่งปีนี้ครับขอนแก่น เมืองผ้าไหม ก็ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราได้พบเห็นนะครับไหม ไหมบ้าน ไหมเมืองที่เรียบร้อยแล้ว ผ้าไหมของชาวขอนแก่น เป็นอย่างไรโอกาสนี้หากท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับไหม